นี่เป็นวินาทีที่แม่ของน้องจีน่าชาวบ้านบ้านห้วยฝักดาบครับมายืนรอลุ้นมาให้กำลังใจทีมค้นหา
ค่ะ
ทันทีที่เห็นน้องจีน่าหรือเด็กหญิงพรสิริวงศ์ศิลารุ่งอายุขวบ 11 เดือนเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่น้องหายจากบ้านไป นับตั้งแต่ 18:40 น.ของวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา น้องจีน่านะครับอยู่ในอ้อมกอดของพี่พยาบาลอุ้มน้องขึ้นรถพยาบาลเพื่อส่งตัวไปรักษาโดยมีคุณแม่เนี่ยเมื่อกี้ฮะเปิดประตูไปประตูรถพยาบาลเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงชุดเทานะนั่นแหละแม่น้องจีน่า
ค่ะ
ตื่นเต้นดีใจถ้าสังเกตดีๆจะเห็น ใบหน้าเปื้อนยิ้มตอนที่พี่พยาบาลเขาอุ้มผ่านฟ้าบเข้าไป
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่
เนี่ยฮะตอนเมื่อกี้แหละครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับการหายตัวไปของน้องจีน่านี่นะฮะ มีข่าวดีตั้งแต่ ตอนที่ญาติของจีน่าเนี่ยคือเขาชื่อว่าอาบูสือจะลอนะฮะกับแฟนสาวเนี่ยแล้วก็ญาติอีกคนไปเจอน้องจีน่าในกระท่อมร้างบนดอยครับห่างจากบ้านน้องจีน่าไปสักประมาณ500 เมตรเท่านั้นนี่นะฮะ ขณะที่พบน้องจีน่าเนี่ยน้องกำลังนั่งเล่นขวดน้ำพลาสติกอยู่ในกระท่อมคนเดียว ไม่มีท่าทีตื่นกลัวเลยหรือว่าร้องไห้แต่อย่างใดแต่ร่างกายน้องก็นะครับ มอมแมมนะคราบดินคราบอะไรเพียบเลยนายอาบูสือเนี่ยก็รีบวิ่งลงมาเขามีสตินะฮะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าที่เขาไม่เข้าไปช่วยเหลือ ไปถึงตัวน้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบไงเดี๋ยวตำรวจจะมาตรวจสอบ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีสัญญาณรีบวิ่งมาหาสัญญาณโทรก่อนเลยนะครับต่อมาฮะตำรวจกู้ภัยทีมพยาบาลเอารถโฟร์วีลขับขึ้นไปหาน้องจีน่านะครับแล้วก็เอานมถั่วเหลืองแลคตาซอยครับนะฮะนมกล่องนี้มีน้องคนหนึ่งโพสต์ใน Facebook ผมจำไม่ได้ว่าเป็นน้องนักข่าวที่ไหนโพสต์บอกว่าแลคตาซอยกล่องเดียวน้องจีน่าทำให้คนไทยอิ่มทั้งประเทศเลย
โอ้โฮจริงจริงเลยค่ะ
จริงไหมพี่
ใช่
ผมเห็นข้อความนี้จริงๆเนี่ยฮะอิ่มทั้งประเทศเลยแล้วก็มีคนเอากล้วยให้ด้วยเอาน้ำดื่มให้ด้วยนะฮะนี่แหละครับน้องมีสภาพหิวโซทีเดียวครับดูดนมกล่องดูดจวบจวบจวบดูดไม่วางกล่องเลยนะฮะก่อนที่ทีมพยาบาลเนี่ยจะเอาน้ำเกลือนะฮะ แล้วก็ให้น้ำเกลือน้องจีน่าแล้วก็อุ้มน้องขึ้นรถโฟร์วีลนะครับลงจากเขาไปที่โรงพยาบาลแม่แตงก่อนพอไปถึงนะฮะโรงพยาบาลแม่แตงเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเบื้องต้นครับเปลี่ยนชุดให้น้องจีน่าสวมชุดผู้ป่วยแล้วก็ใส่สายออกซิเจนครับจากนั้นก็นำตัวน้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์ในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาเพราะว่าโรงพยาบาลที่นั่นเนี่ยน่าจะมีความพร้อมมากกว่านะครับทีมข่าวสังเกตเห็นตามตัวของน้องจีน่าเนี่ยนะฮะบอกว่ามีรอยขีดข่วนตามร่างกายเยอะเลย แต่น้องจีน่าเนี่ยยังแข็งแรงเพียงแต่ก็ดูเพลียๆฮะเด็กนะครับนะฮะซึ่งระหว่างที่ทีมข่าว ดูสังเกตน้องจีน่าพยายามเก็บทุกอากับกิริยาได้ยินเสียงร้องไห้จ้าขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แม่ของน้องจีน่านะครับก็อยู่ที่นั่นด้วยโรงพยาบาลก็ให้น้ำเกลือนะครับคุณแม่ด้วยเนื่องจากร้องไห้จนเป็นลมแล้วเป็นลมอีกพับแล้วพับอีกอ่ะ
แม่ก็อ่อนเพลียมาก
นะฮะต้องให้น้ำเกลือแม่ด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าภาพอันนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพที่อยากเห็นอยากได้ยินมาตลอดนะคะ2วัน กับอีก
17 ชั่วโมง
17 ชั่วโมงนะคะที่ได้มีการค้นหาน้องคือค้นหากันทั้งบนพื้นราบบนภูเขาบนฟ้าก็ขึ้นหอไปเพื่อที่จะมองลงมานะคะ
ฮะ คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังถ้าสมมุติว่าเอาบ้านห้วยฝักดาบขึ้นมาแล้วเขย่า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 เนี่ยหาเนี่ยคือแบบนั้นเลยหากันทั่วแล้ว
ไร่ข้าวโพดถูกถางจำได้ไหมคะบริเวณอาณาบริเวณรอบบ้านน้องถูกถางออกไปเพื่อที่จะตามหาน้องจีน่าแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะคนที่ไปเจอภาพน้องจีน่าคนแรกเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงนะเห็นแล้วเขาไปเจอน้องเนี่ยอยู่ในกระท่อมร้างกำลังนั่งอยู่เนี่ยเขาเห็นภาพนี้เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ
ฮะ น้อง
ทีมข่าวของเราวันนี้คุณณัฐพงษ์เนี่ยตอนที่ไปเจอก็ไปพูดคุยกับคนคนนั้นนะคะ
ฮะ
เนี่ยค่ะซึ่งเขาก็เป็นญาติกับน้องจีน่านี่แหละค่ะ
ครับ
นะคะนายอบูสือจลอเขาไปกับแฟนของเขานะคะแล้วก็ญาติอีกคนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกเลยก็คือเขาเจอเนี่ยเขาตั้งสติก่อนคือดีใจอ่ะเขาบอกว่าดีใจมากจนตัวเองร้องไห้แต่ว่าต้องตั้งสติให้ดีแล้วรีบลงมาจากดอยเพื่อที่จะมาเรียกเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะคะเขาบอกว่าขึ้นมาหาน้องจีน่าบนดอยเพราะว่าภรรยาเนี่ยได้รับคำทำนายจากหมอผีในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ครับ
บอกว่าน้องเนี่ยถูกคนร้ายอุ้มมาซ่อนตัวเอาไว้ในกระท่อมร้างเขาก็เลยลองเดินมาค้นหาในจุดที่เขาเคยเห็นกระท่อมร้างพอไปถึงเนี่ยเห็นตกใจนะคะเห็นน้องจีน่านั่งอยู่คนเดียวก็รีบตั้งสติแล้ววิ่งลงมาให้น้องเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยดีใจมากที่เห็นน้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ฮะ
เราเจออะไรตอนนั้น
เรา เมื่อกี้คือไปขึ้นหาลงมาทางนู้นแล้วก็เจอทางนู้น
เจออะไรอ่ะ
เจอน้องนะครับ
เจอน้องเหรอ
ครับอยู่ในกระท่อมมันก็เขาเล่นขวดน้ำอยู่ครับ
เหรอเขามีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ครับปกติเลยครับ
พี่ไปเจอเอง
เจอสามคนครับ
เจอสามคน
ครับเจอพอดีเลยครับก็เลยหาลงมาแล้วก็เจอกันเลย
ตอน นั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
น้องสบายดีครับ
น้องสบายดี
ครับ
น้องคุยกับพี่ว่ายังไงบ้าง
น้องไม่พูดนะครับก็เล่นแต่เดียวนะครับ
น้องเล่นอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย
ครับ ครับ
แต่ยังมีชีวิตอยู่ยังอะไรอยู่ตอนนั้นน้องหิว
ครับครับ
ตอนนั้นน้องหิวน้องอ่อนเพลียอะไรไหมฮะ
อะไรนะครับ
น้องหิวน้องอ่อนเพลียอะไรไหม
ไม่ครับปกติดีนะก็เล่นอยู่เนี่ยครับ
แล้วใครเป็นคนเอาน้องลงมาฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าไปดูหมอดู บอกเขาไปหาดูแล้วก็ฝันลงมาแล้วก็เจอแล้ว
แล้วก็เจอเลย
ครับ
ตอนนั้นน้องใส่เสื้อผ้าน้องปกติไหมทุกอย่าง
น้องใส่เสื้อลายนะครับ
น้องใส่เสื้อลาย
ครับ
ตื่นเต้นดีใจนะคุณณัฐพงศ์
ผมเรียกเขาไอ้เสี่ยว เพราะเป็นเพื่อนกัน
ผมไม่ได้วิ่งกับพี่เขาทำไมผมหอบกับพี่เขาไปด้วยไม่รู้
ครับเป็นเพื่อนบ้านกัน
ดูความดีใจความตื่นเต้นนักข่าวก็ตื่น
เออฮะ
ที่มา
เต้นคนเจอก็
เที่ยวบ้านผมอะ
ครับ
ตื่นเต้นนะคะเรื่องที่หมอผีในหมู่บ้านทักเนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อของน้องจีน่านายสุริยะเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่าพี่สะใภ้ของภรรยาเนี่ย
มาเที่ยวบ่อย คุ้นเคยครับแต่ไม่ให้อุ้มนะลูกสาวผมนี่ไม่ให้อุ้มนะ ถ้าจะร้องไห้แต่คนเนี้ยเล่นได้อะไรได้
ได้โทรศัพท์ไปสอบถามหมอผีคนหนึ่งที่บ้านแกน้อยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วหมอผีเนี่ยบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ถูกผู้ชายคนหนึ่งลักพาตัวไปด้วยการซ้อนท้ายจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านแล้วเอานำตัวไปซ่อน
โอ้โห
เพื่อที่จะนำตัวไปขายต่อให้คนที่ต้องการเด็กไปเลี้ยงนี่หมอผีบอกไว้อย่างนี้
ฮะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าผู้ก่อเหตุที่ลักพาตัวน้องจีน่าเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านที่มาเที่ยวหาที่บ้านหลายครั้งคลุกคลีกับน้องจีน่า ผู้ที่เป็นพ่อนายสุริยะเนี่ยก็สงสัยนายอาผะซึ่ง
ครับ
มีความสนิทสนมกับครอบครัวจนนำมาสู่การเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ก่อเหตุว่าจะลักพาตัวน้องไปนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นที่มาของการตามหาจนกระทั่งมาเจอน้องจีน่าในวันนี้ค่ะ
ฮะ